บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่สาม อัลอิมรอน สถานที่ประทานซูเราะห์เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน สองร้อย อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم، يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
คำแปล บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ย ถ้าสู่เจ้าเชื่อฟังปฏิบัติตามผู้ปฏิเสธ พวกเขาจะทำให้สู่เจ้าหันกลับไปสู่การไม่ศรัทธา แล้วสู่เจ้าจะกลายเป็นผู้ขาดทุน อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่ หนึ่งศูนย์แปด ของประโยคที่ว่า บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ย ถ้าสู่เจ้าเชื่อฟังปฏิบัติตามผู้ปฏิเสธ พวกเขาจะทำให้สู่เจ้าหันกลับไปสู่การไม่ศรัทธา อรรถาธิบายว่า นั่นคือ พวกเขาจะทำให้สู่เจ้ากลับไปสู่สภาพแห่งการปฏิเสธ ที่สู่เจ้าได้ออกมาแล้ว การเตือนนี้เป็นการเตือนที่ถูกเวลา เพราะหลังจากความพ่ายแพ้ในสงครามอูฮุด พวกตลบตะแลงกับพวกยิวได้พยายามชักจูงบรรดามุสลิมให้ออกจากความศรัทธา เหตุผลล่อลวงของพวกเขาก็คือ ถ้าหากมุฮัมมัดเป็นนบี เขาก็ไม่น่าจะต้องพบกับความพ่ายแพ้ ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าเขาก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ที่อาจจะได้รับชัยชนะในวันนี้และพ่ายแพ้ในวันหน้า มันเป็นเรื่องโฆษณาชวนเชื่อมากกว่า ที่ว่าอัลเลาะห์ได้ให้คำสัญญาว่าจะช่วยเหลือและประทานความสำเร็จให้แก่เขา จบอายะห์ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่านโดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมายคัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาซายิดอบุลอาลาเมาดูดี แปลโดยบรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่หนึ่ง หน้าที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ขออัลลอฮ์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ